ทางสมาคมศรีเมตไตรยาพุทธเกษตรจะเริ่มสวดอธิษฐานจิตให้แก่ท่านผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่ามารดาพญายักษ์ พระนางพันธุรัตน์จินดามณี ด้วยบทมงคลจักรวาลใหญ่ บทเสริมชะตา บทตัดเคราะห์ และบทเสริมโชค เพื่อเป็นสิริมงคล ให้แก่ท่านเจ้าภาพ และผู้ที่อธิษฐานร่วมบุญในครั้งนี้ ทุกวันพระใหญ่ โดยมีการจุดเทียนบูชามหามงคลตลอดทุกวันพระใหญ่ ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพ ผ้าป่ามารดาพญายักษ์ เพื่อสร้างพระนางพันธุรัตน์จินดามณี ณ ที่พักสงฆ์เขานางพันธุรัตน์ อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง สามารถทักแอดมิน สมาคมศรีเมตไตรยพุทธเกษตร หรือติดตามการประกาศต่างๆ รวมถึงสอบถามข้อมูลได้ที่กรรมการสมาคมศรีเมตไตรยพุทธเกษตร ตามเอกสารที่ได้ลงประกาศในครั้งนี้อีกครั้ง ในช่วงระหว่างการจัดเตรียมองค์ผ้าป่า ท่านสามารถร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธา การทำผ้าป่าในครั้งนี้เป็นการทำผ้าป่าเพื่อนำองค์พระแกะสลักพระนางพันธุรัตน์ไปประจำไว้ณเขานางพันธุรัตน์ที่มีความสูงชัน เปรียบเสมือนได้รับการปกป้องคุ้มครองจากบรรดายักษ์ทั้งหลายเพื่อเป็นห่วงชีวิต และด้วยอานิสงส์ในครั้งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงพบแต่ความสุขความเจริญ ครอบครัวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอีกทั้ง ขอให้อานิสงส์แห่งท้าวจตุโลกบาลจงปกปักคุ้มครองท่านให้มีแต่โชคลาภวาสนาให้หลุดจากความทุกข์โรคภัยและเกิดมงคลอันเป็นที่สมบูรณ์แก่ชีวิตตลอดไป รายชื่อตามฎีกาของคณะกรรมการทั้งหมดอัปเดตณวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังไม่ใช่รายชื่อแท้จริง จนกว่าจะถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านสามารถโหลดคลิปนำไปประชาสัมพันธ์ได้ค่ะ โดยนำข้อความนี้ใส่ตรงคอมเมนต์ว่า
ท่านใดประสงค์และร่วมกันสร้างผ้าป่าครั้งนี้ ขอรายชื่อและจับจองในตำแหน่งมาเพื่อจัดทำเอกสาร โดยสมาคมศรีเมตไตรยาพุทธเกษตร เป็นผู้จัดทำผ้าป่าในครั้งนี้ สามารถติดต่อไปยังข้อความที่เพจ เฟซบุ๊ก สมาคมศรีเมตไตรยาพุทธเกษตร สาธุค่ะ
กองอำนวยการและจุดรวบรวมผ้าป่ามหากุศล มุทิตาจิตพระมารดาพันธุรัตน์จินดามณี ณสมาคมศรีเมตไตรยาพุทธเกษตรเท่านั้นค่ะ ทางสมาคมศรีเมตไตรยาพุทธเกษตรจะเริ่มเปิดให้โอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป และขอรับใบเสร็จได้ค่ะ เนื่องด้วยทางสมาคมจะทำการปิดทำเอกสารในการตั้งต้นองค์ผ้าป่ามารดาพญายักษ์ โดยมีรายชื่อประธาน รองประธาน และกรรมการในวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้จัดทำรายชื่อ ส่วนกรรมการและทุกท่านสามารถยังร่วมทำผ้าป่าได้ หรือบอกบุญได้ ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท่านที่มีจิตศรัทธามาในตอนหลัง ถึงแม้จะไม่มีรายชื่อในกรรมการผ้าป่าครั้งนี้ แต่สามารถส่งรายชื่อมาเพื่อร่วมในการสวดอธิษฐานจิต ตั้งองค์ผ้าป่าได้ตามปกติค่ะ ไม่ได้ตัดสิทธิ์ใดๆ แต่เพียงแค่ไม่มีรายชื่อในเอกสารเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่จะตั้งองค์ผ้าป่า ขออนุญาตให้แจ้งกับทางสมาคม เพื่อจะได้ทราบว่ามีองค์ผ้าป่ากี่ต้นที่ไหนบ้างค่ะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างบุญใหญ่ ทอดผ้าป่ามารดาพญายักษ์ เพื่อแสดงมุทิตาจิตสร้างองค์พระมารดาพันธุรัตน์จินดามณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แด่ที่พักสงฆ์สวนธรรมเขาแม่พันธุรัตน์ สองสองเจ็ด หมู่สาม ตำบลกงหรา อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง ในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง ร่วมบุญทอดผ้าป่ามารดาพญายักษ์ผ่านกระปุกออมสิน สมาคมศรีเมตไตรยพุทธเกษตร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หก สอง แปด แปด เจ็ด สาม สี่ แปด ติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สอง หก คุรุเจเจ หรือ ศูนย์ แปด หก ห้า หก หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ ซีแอร์